เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมนี่เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับ Mu-Dragon Ball นะฮะกับเอสแรกของเขานะครับเปิดวันพุธที่ 30 สิงหาคมนี้ช่วงเวลา 4 โมงเย็นนะครับพร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกเพชร 1,000 ล้านแบบไม่ล็อกเลยนะครับมาแล้วครับทุกคนฮะเซิร์ฟใหม่นะฮะรีวิวเดี๋ยวเราเข้ามาลุยในตัวเกมเลยละกันสิ่งแรกที่ผมเข้ามาเจอในเซิร์ฟ Mu-Dragon Ball ครับทุกคนคือของนะฮะน่าจะเป็นของพวกของใหม่ไว้ทุกคนการอัปเกรดของแฟชั่นต่างๆเข้ามาใหม่เยอะมากเลยนะครับนี่เป็นชุดจอมมันบูนะฮะเหรียญข้าม quest มุกข้ามประสบการณ์ฉายาแล้วก็พวกชุดแฟชั่นอาวุธแฝงต่างเขามีการอัปเกรดเข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับนี่ผมจะให้ดูอันดับในเซิร์ฟเวอร์ครับนี่พวกชุดแฟชั่นของแฟชั่นต่างๆนะครับเนี่ยนี่ชุดอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้โหอย่างเท่ครับนี่แล้วก็จะมีอาวุธแฟชั่นแบบนี้อันนี้เป็นอาวุธแฟชั่นน่าจะเป็นโมเดลขั้น5ครับแต่ใส่กรอบเป็นคล้ายๆกับกรอบไฟนะฮะโคตรสวยเลยอ่ะเสียดายนะ ผมไม่สามารถรับของกิจกรรมคาแล้วก็มาใส่ทุกคนดูได้เนี่ยเขาแจกมาฟรีอยู่นะครับเนี่ยเป็นชุดอัปเกรดใหม่เลยนะแล้วก็ฉายาพวกมุกค่าประสบการณ์เหรียญข้ามเคยต่างๆนะแต่ว่ารับไม่ได้กิจกรรมน่าจะยังไม่ได้เปิดนะครับเนี่ยเป็นชุดใหม่อาวุธแฟชั่นนะครับอันนี้เป็นแฟชั่นสักขี่เหรอ โอ้โหตัวใหม่แน่ๆเลยนะครับ ส่วนของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์เด้งเข้ามาในตัวนะครับเซิร์ฟนี้ไปเด้งอยู่ในไลน์1นาทีได้รับ 50,000 diamond นะครับของจะแจกฟรีครั้งแรกครับมาแล้วฮะทุกคนโอ้โห มีผลไม้30ลูกนะครับ1ลูก100แต้มถาวรกดใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับอย่างอื่นก็จะมีกล่องแรกเริ่มต้นนะฮะ off 2% นะครับจำนวน5แถวฮะแจกมาให้ทุกอาชีพนะครับผมเลือกเล่นเป็นเอลนะครับเปิดเป็นเอลเลยละกันอุ้ยกรอบอาวุธทำมาใหม่ด้วยอ่ะอุ้ยยังสวยอ่ะ กรอบอาวุธทำมาใหม่โคตรเท่เลยนะครับโอ้โห รูปแบบในตัวเกมลืมบอกไปครับรูปแบบในตัวเกมฟังก์ชันต่างๆเขาทำเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปไม่ว่าเป็นกรอบอุปกรณ์ทำมาใหม่ด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นขั้น14นะทุกคนเป็น off 2นะครับโอ้โหไม่ได้ตีบวกไล่ล่าให้นะเกิดมาก็สามารถใส่ได้เลยนะครับของแจกเพิ่มเติมอย่างอื่นครับอันนี้เป็นอะไรอ่ะพูด off 2นะดูซับความเสียหายเข้ามาด้วยนะครับเพิ่มความเสียหายนะเฮ้ยพูดใหม่ปิกาจูน่ารัก เฮ้ยตัวนี้ใหม่นะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยครับทุกคนเดี๋ยวลองดูก่อนมันเป็นยังไงอ่ะเฮ้ย ภาพ 3D สมบูรณ์ด้วยนะสวยมากเลยนะครับนี่ฮะ พูดใหม่ครับอีกหนึ่งตัวอ๋อนี้จะเป็นสัตว์ขี่นะไม่ใช่พูดนะครับสัตว์ขี่จะแจกมาให้เราด้วยของแจกแรกเริ่มต้นมีประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นกิจกรรมในคานะฮะเดี๋ยวเรามาย้ายจุดรีวิวตรงหน้าเมืองเลยแล้วกันนะครับโอ้หน้าเมืองมีบอสให้เราตีด้วยนะครับ โอ้ my goodness
รายละเอียดกิจกรรมใน
บอสเต็มเลยค่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะครับอาวุธแรกเริ่มต้นนะครับเฮ้ยอันนี้เป็นอาวุธเหรออ๋อ ไอตัวจอมมารบูเนี่ยเอามาแลกเป็นอาวุธได้ครับทุกคนฮะผมนึกว่าเป็นชุดแฟชั่นใหม่ไม่ใช่นะครับอ๋อ ไอจอมมารบูคือไอเทมสำหรับแลกอาวุธครับสวยมากเลยทุกคนดูกรอบรถเขา โคตรสวยเลยฮะนี่คือเอกลักษณ์ของเซิร์ฟเขานั่นเองดราก้อนบอลนะฮะเนี่ย เป็นอาวุธขั้น 14 ครับทุกคนเลือกใช้ตามสายที่เราเล่นที่เราชอบเลยมีครบทุกสายนะฮะโล่ดาบธนูนะครับคาถาต่างๆนะครับล็อกอินรายวันนะครับนี่มาแววนะฮะล็อกอินรายวันได้รับไอเทมเกี่ยวกับดราก้อนบอลเยอะเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวมีเกือบทุกตัวละครเลยทุกคนดูอันนี้ครับเดี๋ยวเขาเขียนว่าโงกุลนะฮะอันนี้คือเบจิต้านะครับ อันนี้เป็นอะไรฟิโกโลนะฮะผมลืมชื่อตัวละครไปหมดแล้วคูริลินนะครับเฮ้ย อะไรเนี่ยยำฉานะ <laughs> นี่คือเหล่าตัวละครไม่แน่ใจว่าไอเทมพวกนี้เอาไปแลกของหรือเปล่านะหรือว่าใช้อัปเกรดตัวละครนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยราชาธนาคารนะครับ <laughs> ราชาธนาคารนะทุกคนของแรนะฮะน่าจะเป็นราชาเติมเงินนะครับนี่มีชุดดราก้อนบอลด้วยมีปีกนะครับมีพูดตัวใหม่นะฮะแล้วก็มีสัตว์ขี่ตัวอัปเกรดใหม่นะครับอันนี้อะไรอะแฟร์หรอ ของแฟร์ต่างๆก็มีอัปเกรดใหม่เยอะด้วยนะครับราชาสายหมกฮะโอ้โหเพชร 1,000 ล้านเลยนะครับ นี่ฮะของแบบเยอะมากเลยนะสำหรับราชาต่างๆนะครับมีสัตว์คงสัตว์ขี่นะครับฉายาต่างๆนะแจกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กิจกรรมเติมเงินประจำวันนะฮะได้รับเป็นดราก้อนบอลเต็มเลยนะครับไอเทมดราก้อนบอลแล้วก็ผลไม้มีเพชรด้วยนะครับดราก้อนบอลนี้ผมว่าไอเทมนี้แลกแน่ๆเลยนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยเติมเงินสะสม1นะฮะอ๋อเติมเงินสะสมได้รับเป็นของเซตทูด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์ขั้น14 ออฟ5นะครับเป็นเซตสายทูนะ แล้วก็มีพูดอัปเกรดเหรอเฮ้ยพูดอัปเกรดใหม่ โอ้ยสวยแจ่มนะฮะนี่เป็นพูดอัปเกรดใหม่สายเติมออฟ5น่าจะ10ถึง10ไหมน่าจะ 7-8 ออฟได้นะครับ โอ้โหอย่างโหดเลยนะครับพูดสายเติมนะ แน่นอนครับของสายเติมก็จะได้ buff ของ rare เนาะเติมเงินครั้งเดียวนี่โอ้โห มีอุปกรณ์สัตว์ขี่15นะครับออฟนี่ประมาณ เกือบ10 ออฟได้นะฮะแล้วก็เป็นบอลดราก้อนบอลต่างๆนะครับเยอะเลยนะไอบอลดราก้อนบอลนี่ไปแลกอะไรเอ่ย แล้วก็มีเติมเงินต่อเนื่องนะครับได้รับเป็นเครื่องประดับนะฮะแล้วก็ของแลก ผมว่าไอ้พวกเนื้อของแลกแน่ๆเลยทุกคนดู บอลต่างๆคือเยอะมากอะไอ้บอลนี้นะผมบอล1ดาวนะฮะ แล้วก็มีเกี่ยวกับอัพยศนะครับผมน่าจะเป็นยันป้องกันตัวนะครับจริงๆอ่ะเขาแจกยันมาให้เราด้วยนะครับเกิดมามันเด้งเข้าตัวผมเลยนะเป็นยันขั้น1ครับจะแจกมาฟรีแรกเริ่มต้นนะฮะ choice แลกยันนะครับเขาก็มีให้แลกครับน่าจะแยกประเภทอยู่นะยันสายเติมแล้วก็ยันสายฟรีนะครับนี่ ยันสายเติมครับก็จะบวกให้นะฮะบวกให้แล้วก็ออฟ2นะครับยันสายฟรีบวก1นะครับยันสายเติมบวก5นะออฟ2เหมือนกันนะครับนี่ฮะ มีระดับขั้นสูงๆเลยนะเลือกได้นะครับข้างล่างเลยอัปเกรดมานะครับขั้น50นะที่เปิดมานะครับมีสายฟรีแลกปีกนะครับนี่มาแววสายฟรีแลกปีกโอ้โหเยอะเลยฮะนี่ครับไอเทมพวกนี้เอามาแลกของได้จริงๆด้วยนะครับสายฟรีแลกอาวุธแฟร์นะครับสายฟรีแลกชุดแฟชั่นนะฮะโอ้โหเต็มเลยอาวุธแฟชั่นนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยแลกของสายฟรีนะครับรวบรวมอยู่ในนี้เลยนะฮะ นี่ครับแลกแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับแล้วก็แลกรอยเท้านะครับนี่ครับ ไอเทมแลกรอยเท้าก็เป็นบอลนะฮะแลกฉายานะครับแลกเป็นพวกเครื่องประดับนะฮะรวบรวมอยู่ในนี้เลยนะครับ แลกสายฟรีส่งของนะฮะแลกอัลบั้มนะครับอัลบั้มรูปก็แลกได้ด้วยเหรอ ฮัลโหลแลกอัลบั้มเนี่ยมีให้แลกด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ แล้วก็แลกฉายา VIP นะครับกิจกรรมคานะฮะทั้งหมดมีประมาณนี้นะครับสรุปคือแนวเซิร์ฟเวอร์ถามว่าแจกหนักไหมแจกหนักนะครับแจกของสำคัญในการอัปเกรดตัวละครเบื้องต้นเซิร์ฟเวอร์โดดเด่นเรื่องการอัปเกรดของใหม่นะครับแล้วก็รูปแบบเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆนะครับทำขึ้นเป็นแนวของตัวเองนะสวยมากครับแล้วก็จะมีเพชรเด้ง 50,000 นะครับผมอยากจะมาตี monster ดูว่าเราจะได้อะไรนะของแรกกิจกรรมต่างๆนะครับเป็นพวกเกี่ยวกับซีรีส์ดราก้อนบอลนะของเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่ของ drop monster เป็นของแลกลิงก์กับกิจกรรมคาครับส่วนเปอร์เซ็นต์ drop ผมว่า เท่าที่ตีดูนะมันไม่ได้กระจายเต็มพื้นเลยนะครับไม่ได้เวอร์วังอะไรส่วนแนวเซิร์ฟเวอร์น่าจะเป็นสายฟาร์มนะสายฟรีสายเติมเล่นได้นั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบถูกใจในลูกเล่นเซิร์ฟเวอร์ประมาณนี้ mu Dragon Ball นะครับเหมือนเดิมนะครับผมท้ายคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ผมด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะมีเกมอะไรเปิดใหม่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวคุณผู้ชมได้ test เล่นๆกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับ